สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดเพื่อไทยฉะรัฐบาลอย่าลีลา จี้บิ๊กตู่เข้าสภาสู้ศึกซักฟอกแฉ มีไอ้โม่งใช้วิกฤตโควิดแอบทุจริต ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่รัฐสภานายจิรายุห่วงทรัพย์ สสกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยในฐานะ คณะกรรมาธิการ วิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ งบประมาณรายจ่ายประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กล่าวถึงภาพรวมการประชุมเพื่อพิจารณาร่างพรบงบในวาระ สองถึงสาม ว่าเมื่อคืนนี้ประธานได้สั่งปิดประชุมซึ่งตามหลักแล้วในช่วงหลายปีที่ผ่านมา หาก หลังเวลาเที่ยงคืนเป็นต้นไปเราจะใช้การพักการประชุมซึ่ง เมื่อปิดประชุมทำให้ช่วงเช้าที่ผ่านมาสมาชิกหลายคนที่ไม่มีคิวอภิปรายก็ไม่ทราบว่า จะต้องมาลงชื่อใหม่ หากเมื่อคืนนี้บอกแค่พักการประชุม เมื่อเช้า แปดนาฬิกาสามสิบนาที ผู้ที่อยู่ในคิวอภิปรายก็สามารถอภิปรายได้เลย ขอเรียกร้องไปยังรัฐบาลว่าอย่าลีลาเยอะ เมื่อวานนี้คือ ยี่สิบ สิงหาคม บอกแล้วว่าวันนี้จะต้องลงพื้นที่ตอนเที่ยง อย่างนั้นอย่างนี้จะต้องกลับไปโน่นไปนี่นั่น ผมทราบว่ามีการประชุมสำคัญที่จังหวัดบุรีรัมย์วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม และก็ทราบอีกว่า ท่านยกเลิกการประชุมงบประมาณแผ่นดินเป็นของรัฐบาล ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่พวกผมในฐานะฝ่ายค้านเป็นองค์ประชุมให้นายจิรายุกล่าว นายจิรายุยังกล่าวต่ออีกว่า ในไลน์กลุ่มของซีกฝ่ายค้าน ตนยังงงอยู่เลยว่าตกลงเราเป็นรัฐบาลหรือฝ่ายค้าน ท่านประธานวิปและท่าน คณะกรรมการวิปเร่งรัดให้ฝ่ายค้านเข้ามาร่วมประชุม เพื่อเป็นองค์ประชุม จะได้เปิดประชุมได้ ส่วนการอภิปรายในวันนี้ ตนคิดว่าไม่น่าจบง่ายๆ เพิ่งจะพิจารณาถึงมาตรา ยี่สิบห้า เหลืออีก สิบหก มาตรา และเป็นมาตราสำคัญ ซึ่งฝ่ายค้านไม่ติดขัดที่จะประชุมต่อเนื่องไปจนถึง วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม หรือ จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ส่วนการเตรียมความพร้อมในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีนั้น นายจิรายุกล่าวว่าพรรคเพื่อไทยมีความพร้อม โดยได้แบ่งกลุ่มอภิปรายเป็นสามกลุ่มคือกลุ่มโควิด สิบเก้า กลุ่มปล่อยปละละเลย และกลุ่มทุจริต นายจิรายุกล่าวว่าในสภาวะที่สถานการณ์บ้านเมืองที่เป็นอย่างนี้ แต่มีไอ้โม่งลักลอบใช้สถานการณ์โควิด แอบทำทุจริตและไม่มีใครตรวจสอบ รวมถึงการเมืองที่อยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ จึงเป็นเรื่องสำคัญที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ที่เก็บตัวมาเดือนกว่า ในสิ้นเดือนนี้ จะต้องเห็นนายกรัฐมนตรีเข้ามาตอบในสภาซึ่งตนได้รับมอบหมายให้อภิปรายในเรื่องของการทุจริต ความคืบหน้าล่าสุด เทพไทยชี้ ประชาธิปัตย์โดนพรรคแกนนำรัฐบาลหักหลัง แม้ได้แก้รัฐธรรมนูญแต่แค่กระพี้ ไม่ใช่แก่นแท้ตามเงื่อนไขร่วมรัฐบาล ยี่สิบสอง สิงหาคม นายเทพไทยเสนพงศ์อดีต สสนครศรีธรรมราช พรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงการประชุมร่วมรัฐบาลในวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า สิงหาคมนี้ เพื่อพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราว่าการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญวาระสอง ในวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า สิงหาคม มีสาระสำคัญคือการใช้บัตรเลือกตั้งสองใบ และการเปลี่ยนสัดส่วนสสระบบเขต สี่ร้อย คน กับระบบบัญชีรายชื่อ หนึ่งร้อย คน ซึ่งไม่น่าจะมีปัญหาใดๆ เพราะพรรคการเมืองใหญ่ทุกพรรคสนับสนุนอย่างไรก็ตาม การแก้ไขรัฐธรรมนูญในครั้งนี้ เป็นร่างของพรรคประชาธิปัตย์ร่างเดียวที่ผ่าน ความเห็นชอบของสมาชิกรัฐสภา แม้นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์พึงพอใจกับเรื่องนี้ในระดับหนึ่ง แต่ตนมองว่าพรรคประชาธิปัตย์ถูกหักหลัง และไม่มีความจริงใจจากพรรคแกนนำรัฐบาล โดยเฉพาะอย่างยิ่งการแก้ไขมาตรา สองห้าหก เพื่อเปิดประตูการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้สามารถทำได้ง่ายขึ้น และเป็นไปตามมาตรฐานสากล จึงมีการเสนอญัตติร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ แปด ฉบับ แต่สุดท้ายผ่านความเห็นชอบเพียงร่างเดียวคือระบบการเลือกตั้งสองใบ และเปลี่ยนแปลงจำนวนสสระบบเขต สี่ร้อย คน ระบบบัญชีรายชื่อ หนึ่งร้อย คน ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นกระพี้ไม่ใช่แก่นแท้ของการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เราตั้งเป้าหมายไว้ นายเทพไทยยังกล่าวว่าตนจึงไม่เห็นด้วยกับการที่พรรคประชาธิปัตย์ทึกทักว่าได้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ และถือเป็นการทำตามเงื่อนไขของการเข้าร่วมรัฐบาลแล้ว เพราะเป็นการหลอกตัวเองและประชาชนดังนั้น พรรคประชาธิปัตย์จะต้องมุ่งมั่นและทำรงเป้าหมายไว้ซึ่งอุดมการณ์ของพรรคในการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยมากขึ้น ถ้ารัฐบาลไม่สนับสนุนแนวทางแก้ไขรัฐธรรมนูญตามนโยบายเร่งด่วนที่แถลงต่อรัฐสภาและไม่ทำตามเงื่อนไขของการเข้าร่วมรัฐบาล ก็ควรพิจารณาทบทวนเงื่อนไขการเข้าร่วมรัฐบาลได้เลย อย่าให้ถูกข้อครหาว่าอยากเป็นรัฐบาลเสพติดอำนาจ หวงเก้าอี้จนลืมศักดิ์ศรีความเป็นพรรคประชาธิปัตย์ ความคืบหน้าล่าสุด วิสารอัดรัฐบาลแก้ปัญหาโควิด เหมือนกิ้งกือตกท่อ ปิดเมืองทำน็อกเอาท์ คนตายทั้งประเทศ เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่รัฐสภา ในการประชุมสภาผู้แทนราษฎร ที่มีนายสุภชัยโพสุ รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สอง ทำหน้าที่เป็นประธานการประชุม เมื่อพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วงเงิน สามจุดหนึ่ง ล้านล้านบาท ในวาระสอง ต่อเนื่องเป็นวันที่สี่ โดยเข้าสู่การพิจารณามาตรา ยี่สิบห้า งบประมาณกระทรวงสาธารณสุข วงเงิน สามจุดเจ็ด หมื่นล้านบาท ซึ่งการอภิปรายของสสส่วนใหญ่เน้นการปรับลดงบประมาณเพราะรัฐบาลไม่ประสบความสำเร็จต่อการแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า เนื่องจากปัจจุบันพบว่ามียอดผู้ติดเชื้อหลักล้านคน แม้จะมียอดการฉีดวัคซีนให้คนไทยเพิ่มมากขึ้น นอกจากนั้นการจ่ายเบี้ยเลี้ยงให้กับอสม.ยังพบว่ามีปัญหาและไม่ทั่วถึง จึงเรียกร้องให้กระทรวงสาธารณสุขเร่งจ่ายเบี้ยเลี้ยงให้กับอสม.ด้วย นายวิสาร เตชะธีรวัฒน์ สสเชียงราย พรรคเพื่อไทยอภิปรายว่า อยากขอไว้อาลัย เนื่องจากตัวเลขผู้ติดเชื้อของประเทศไทย หนึ่งล้านคนแล้ว เสียชีวิตกว่า แปดพัน คน ซึ่งพรรคร่วมฝ่ายค้านได้เคยตักเตือนไว้ตั้งแต่ปี หกสอง ตอนโควิดอู่ฮั่นแรกๆ แต่ทุกวันนี้ยิ่งแก้ปัญหาเหมือนกิ้งกือตกท่อ ขณะนี้เป็นที่ทราบกันดีว่า แรงงานต่างด้าวเป็นปัญหา และคนที่ทำให้เป็นปัญหาคือส่วนราชการ มนุษย์มีสีทั้งหลาย ประเทศเพื่อนบ้านมีคนติดเชื้อครึ่งประเทศ สายพันธุ์เดลต้าที่เข้ามาก็เพราะรัฐบาล พรมแดนจีนกับพม่า เขาซีล ไม่ให้คนเข้า ส่วนประเทศนิวซีแลนด์มีผู้ติดเชื้อแค่ สองถึงสาม คน ปิดเมืองล็อกดาวน์ มีค่าชดเชย เงินช่วยเหลือ แต่ประเทศไทยล็อกดาวน์เหมือนโดนน็อกเอาท์ตายทั้งประเทศ คุณวิสารยังอภิปรายต่ออีกว่า มองว่ารัฐบาลกำลังหากินกับความตายของประชาชน โดยเรื่องของวัคซีนที่สั่งซื้อ ซีโนแวค เพิ่มเติมทั้งที่ไม่มีใครต้องการฉีด อย่างพื้นที่จังหวัดเชียงรายมีประชากร หนึ่งจุดสาม ล้านคน ต้องฉีดให้ได้ แปดแสน คน พบว่ามีผู้ลงทะเบียน ห้าแสน คน แต่ฉีดได้ไม่ถึง สองแสน คน มีข้อมูลว่าถ้าเป็นซีโนแวค จ้างก็ไม่ฉีด เชื่อว่าหากสั่งซื้ออีก จะไม่มีใครต้องการ ไปไหนก็ไม่ได้ ใครก็ไม่รับรอง ผมขอเอาคำพูดของลุงต๋อย หรือคุณสุรเสก เนื่องน้อย สัปเหร่อวัดสุทธาวาส ที่ไม่ได้ฉีดวัคซีน แต่ต้องเผาศพผู้ติดเชื้อหลายร่างต่อวัน ผมอยากถามประชาชน ให้ลองมาโหวตว่า ระหว่างลุงต๋อยกับลุงตู่ ประชาชนจะชอบใคร จะฟังใครมากกว่ากัน คุณวิสารกล่าว